สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อย่าหาทำแต่งหน้าโทรมตามเทรนด์ หนุ่มจีนแต่งหน้าโทรมตามเทรนด์ทำคนเข้าใจผิดแห่แจ้งตำรวจ เมื่อไม่นานมานี้เทรนด์แต่งหน้าให้ดูโทรมและอ่อนแอกำลังเป็นที่นิยมบนโซเชียลจีนเป็นอย่างมาก โดยมีหนุ่มสาวหลายคนแห่แต่งตาม รวมถึงนักศึกษาหนุ่มจากเมืองซีชางมณฑลเสฉวนคนนี้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะแต่งสมจริงไปจนมีคนเข้าใจผิด จนเรื่องไปไกลถึงหูตำรวจเลยทีเดียว โดยจากวิดีโอจะเห็นนักศึกษาหนุ่มอยู่ที่โรงอาหารใบหน้าของเขานั้นซีดเซียวดวงตาคล้ำซูบโทรมและจู่ๆเขาก็ได้ไอออกมาทันทีที่ได้อาหาร ซึ่งหลังจากวิดีโอถูกเผยแพร่ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้าใจผิด จึงรายงานพฤติกรรมของเขาต่อสำนักงานความมั่นคงสาธารณะ และประสานไปยังตำรวจในท้องที่ เมื่อตำรวจเดินทางมาสอบสวนพวกเขาก็พบว่ามันเป็นเพียงการเข้าใจผิด นักศึกษาหนุ่มแต่งหน้าให้ดูโทรมแกล้งป่วยตามเทรนด์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเอาชนะใจเหล่าป้าๆในโรงอาหาร ให้พากันตักอาหารให้เขาเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามทางตำรวจได้ออกมาเตือนว่าเทรนด์การแต่งหน้าครั้งนี้ไม่ควรทำตาม เพราะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและส่งผลเสียต่อสังคม หากมีคนแต่งหน้าเทรนด์นี้แล้วไปเดินตามถนน มันจะดึงดูดผู้คนให้โทรไปแจ้งตำรวจ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ